งั้นมาดูข้อถัดไปกัน เป็นพฤศจิกาห้าเจ็ด ข้อนี้บอกว่าให้ P Q และ R แทนประพจน์ใดๆนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า S P Q R เนี่ยนะ ก็คือเป็นประพจน์อันหนึ่งอะซึ่งเขาไม่ได้บอกเรา ก็คือเขาแอบใจร้ายนิดนึงเนาะ แทนประพจน์ที่ประกอบด้วย P Q และ R ก็คืออาจจะแบบเป็นประพจน์ยาวๆมานะครับ แต่เขาไม่บอกเรา เขาเขียนในรูปของ S P Q R แบบนี้ โอเค อารมณ์เหมือนแบบถ้าพี่เปรียบเทียบก็เหมือนแบบ P X ของพหุนามอะประมาณนั้นเนาะ โอเค แต่เขาให้ตารางค่าความจริงมาครับ มาครบแปดแบบเลยเนาะ ที่อยากอาบอกนิดนึง แต่ว่าเนี่ยอันนี้มันคงไม่ออกข้อสอบ แต่ว่าก็รู้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเรามีสองประพจน์ก็คือมี P กับ Q เนี่ย เราจะสร้างตารางค่าความจริงได้สองกำลังสองเท่ากับสี่แบบ ถ้าเกิดมีสามประพจน์ P Q R เราก็จะสร้างค่าความจริงได้ทั้งหมดสองกำลังสามเท่ากับแปดแบบครับ ซึ่งอันเนี้ยมีสามประพจน์ เขาก็เลยให้ตารางค่าความจริงมาทั้งหมดแปดแบบนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ เป็นลักษณะนี้นะครับออกมา อ้าว น้องบอก โอ้โห มันเยอะจังเลยพี่ ใช่ครับ มันดูเยอะ แต่ว่าเราจะไม่เอาทั้งหมด ไม่ต้องมาคิดทั้งหมด เราจะแค่นะครับ เอาตารางค่าความจริงเนี้ยลงไปแทนใน choice เลย เพราะเราจะไม่นั่งเอาไอ้พวกเนี้ยมานั่งแบบพิสูจน์เพื่อหาแบบว่าประพจน์ตัวนี้ S P Q R จริงๆคืออะไร ไม่จำเป็นครับ หน้าที่ของเราคือเราต้องเอาไอ้พวกเนี้ยครับ ไปเช็คในแต่ละ choice ว่ามันมันตรงหรือเปล่า ถ้าเกิดมันไม่ตรงก็แสดงว่าประพจน์นั้นมันไม่สมบูรณ์กันถูกปะจริงไหมประพจน์ที่สมบูรณ์กันก็คือค่าความจริงเขาต้องเหมือนกันเป๊ะๆทุกกรณีถูกไหมโอเคเนาะอ่ะอย่างเช่นพี่บอกว่า P และ Q สมมุตินะ กับ Q และ P เนี่ย มันสมมูลกันถูกปะเพราะว่าอะไร พี่แทน P จริง Q จริง อันนี้ได้จริง Q จริง P จริง นี่ก็ได้จริง เห็นไหมครับ ถ้าเราแทนค่าความจริงเข้าไปเหมือนกัน ผลที่ได้ออกมาก็ต้องเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดมีขัดแม้แต่กรณีเดียวปุ๊บ เราก็เลิกเลยครับ ไม่ได้แน่นอนเนาะ โอเค ก็จะมาดูกันเทียตัวนะครับ ข้อเอามาดูที่ choice หนึ่งกันก่อนนะ ดู choice หนึ่งนะ choice หนึ่ง Q แล้ว P หรือ P หรือ Q และ R นะครับ โอเค เขาแบ่งเป็นสอง สองก้อน จริงๆ พี่อยากให้อืมถามว่าต้องแทนครบแปดตัวไหม ก็คือแทนเป็นบางอันที่มันน่าสนใจครับ ตัวที่ไม่น่าสนใจก็ไม่ต้องแทน อย่างเช่น ตรงเนี้ยน้องเจอ Q แล้ว P ถูกปะ เจอเครื่องหมายท่าแล้ว น้องรู้แน่นอนว่าทุกเคสนะครับ มันจะเป็นจริงหมด ยกเว้นอันเดียวคือ ในกรณีที่ Q เป็นจริง อ่า Q เป็นจริง P เป็นเท็จนะครับ ในเคสนี้ เราก็สุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะได้เป็นเท็จถูกปะ ถ้า Q จริง P เท็จ จริงแล้วเท็จได้เท็จ เป็นตัวอื่นไม่ต้องสนใจนะครับ เป็นจริงหมด โอเค ซึ่งก่อนจะดูตรงนี้เราก็แอบ mark ไว้ก่อนนะครับ pause ตรงนี้ไว้ก่อน ดูตรงอื่น ตรงอื่นเนี่ยมันจะให้ค่าความจริงของ Q แล้ว P เป็นจริงถูกปะโอเคเนาะ เออ ซึ่งจริงนะครับ จริงหรือกับอะไรต้องได้จริงถูกปะอ่ะเดี๋ยวพี่ขอลบตรงนี้ก่อนนะ Q แล้ว P เนี่ยนะครับ มันจะเป็นจริงทุกกรณี ยกเว้น จริงแล้วเท็จถูกปะซึ่งมีเคสเดียวที่พี่ไฮไลท์เมื่อกี้ก็คือ Q จริง P เท็จนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดเราไม่นับในกรณีที่ Q จริง P เท็จเนี่ยนะก้อนนี้ต้องได้จริงถูกไหมต้องได้จริงนะครับ ทุกเคสเลยนะ ทุกเคสเลยทำให้ Q แล้ว P เป็นจริง ดูก้อนถัดไปครับ มันเชื่อมด้วยคำว่าหรือตรงกลางถูกปะจริงหรืออะไรก็ต้องได้จริงถูกไหมดังนั้น ถ้าเกิดเป็นก้อนอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองเนี่ย ผลลัพธ์ออกมาที่ได้ต้องเป็นจริงใช่ไหมพี่ไม่ต้องง้อ Q และ R เลย ไม่ต้องดูเลยนะครับ เพราะจริงหรืออะไรก็ต้องได้จริงถูกไหมแต่แต่มันมีกรณีขัดแย้งครับ คืออันนี้ ผลลัพธ์ที่ได้ของเขาออกมากลายเป็นเท็จเฉยเลยถูกปะเป็นไปไม่ได้ถูกไหมเพราะจริงหรือกับ something เนี่ยต้องได้จริงถูกปะไม่มีทางได้เท็จดังนั้นข้อหนึ่งเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ ก็เลยตัดทิ้งเลย เห็นปะไม่ต้องคิดหมดครับ แต่เราให้เราใช้ความเข้าใจเนาะโอเค ทีนี้มาดู choice สองกันนะครับ choice สองพี่ก็ดู Q แล้ว P เหมือนกันอ่ะพอเขาเขียนเหมือนกันเนาะ Q แล้ว P เนี่ยก็เหมือนเดิมเป็นจริงทุกกรณียกเว้นกรณีที่เป็น Q จริง P เท็จโอเค ถ้าเกิดเราไม่ดูกรณีที่ Q จริง P เท็จนะครับ อันนี้ต้องเป็นจริงถูกปะโอเค ที่น่าสนใจครับ ตรงที่พี่วงสีดำเมื่อกี้สองกรณีนี้นะครับ ให้ผลเป็นเท็จแสดงว่า กรณีนี้นะครับ นี่นะสองกรณีนี้ ก็คืออ่า P จริง Q เท็จ R จริง P จริง Q เท็จ R เท็จให้ผลเป็นเท็จแสดงว่าสองกรณีนี้ถ้าเกิดมันใช่นะ ถ้ามันสมมูลนะ ตรงเนี้ยต้องเป็นเท็จถูกปะมันถึงจะทำให้จริงแล้วเท็จกลายเป็นเท็จได้จริงไหมโอเค แต่เราสังเกตก่อนนะครับ อันเนี้ย P จริง ขอเคสแรกก่อนนะ P จริง R จริง P แล้ว not R อันนี้ P จริงใช่ปะ not not R ก็ต้องเป็นเท็จโอเค อันนี้จริงแล้วเท็จได้เท็จอันนี้ใช้ได้ครับ อันนี้ผ่าน แต่อีกเคสหนึ่ง P not R เขาบอกว่า P จริง แต่ว่า R เป็นเท็จดังนั้น not R ต้องเป็นจริงครับ จริงแล้วจริงมันต้องได้จริงถูกปะมันไม่ใช่เท็จดังนั้นอันเนี้ยผิด ดังนั้นถ้าเกิดมีกรณีใดกรณีหนึ่งเจ๊ง ก็พาเจ๊งกันหมดเลยครับ ข้อสองก็เลยตกรอบไปครับ ไม่ผ่าน โอเค ก็หายไปข้อสองไม่ได้ ก็คือแอบโหดร้ายนิดนึงเนาะ ต้องนั่งไล่ทีละ choice แต่สังเกตว่าพี่ไม่ทำหมดทุกตัว คือถามว่าทำหมดได้ไหม ได้ครับ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาสิบนาที ซึ่งไม่จำเป็นเลยถูกปะ ให้ช่างสังเกตจะดีกว่า โอเค ทีนี้มาดูกันนะครับ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีหนึ่งมันเริ่มตีกันละ เอาขอสีเหลืองแล้วกันเนาะ เอาสีน้ำเงินก็ได้ จะไม่ตีกัน โอเค ข้อสาม P และ not Q แล้ว Q และ R เหมือนเดิม ถ้าแล้ว ถ้าแล้วมีกรณีที่ทำให้เป็นเท็จได้กรณีเดียวถูกปะ ก็คืออันนี้จริง แล้วก็อันนี้เท็จ แบบเดียวเลยนะครับ โอเค ก็ขอขอดูกรณีหลักก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่นอกเหนือจากกรณีเนี้ย มันต้องสรุปได้ทันทีครับว่าที่เหลือเนี่ยเป็นจริงนะครับ โอเคนะ ถ้าเกิดตรงกลางเป็นเท็จ เราจะแตกได้ว่า P และ not Q P และ not Q เนี่ยเป็นจริง Q และ R เป็นเท็จ ก็แตกต่อครับ ได้ว่าเป็น P เป็นจริง not Q เป็นจริง Q เลยเป็นเท็จนะครับ ถ้า Q เป็นเท็จ อันนี้เป็นเท็จ R นี่ฟรีสไตล์ครับ อะไรก็ได้ เป็นจริงกับเท็จ ดังนั้นถ้าเกิดข้อสามเป็นจริงเนี่ยนะ เราจะได้ไอ้ข้อสามสมมูลนะครับ เราจะได้ว่ากรณีที่ทำให้ก้อนเนี้ยเป็นเท็จเนี่ยจะเกิดขึ้นเฉพาะกรณีที่ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ ส่วน R นี่ฟรีสไตล์ครับ R จะเป็นจริงหรือเท็จก็ได้ เท่านั้นครับ เท่านั้นที่จะทำให้ค่าออกมาเป็นเท็จ น้องก็ดูก่อนครับ มันใช่ตามที่เราคิดหรือเปล่า จริง เท็จ จริง จริง เท็จ เท็จ ใช่ปะ ตามนี้เลยถูกปะ ให้ค่าเป็นเท็จ ถ้านอกเหนือจากก้อนนี้ที่เหลือครับ ได้จริงหมดเลยถูกปะ แสดงว่าข้อนี้ที่ตรงเป๊ะเลย ก็ตอบข้อนี้แหละครับ โอเค ก็ตอบข้อนี้เลย มันตรงแบบที่เราคิดทุกกรณีเลยนะครับ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้น้องสงสัยว่าข้อสี่ผิดยังไง เดี๋ยวทำให้ดู ข้อสี่ไม่สมบูรณ์เพราะอะไรมาดูกันนะครับ พี่ก็ใช้ไอเดียเดิม ไอเดียเดิมนะ ก็สมมุติก่อนว่า ถ้าอันนี้เป็นเท็จ เราจะได้ว่า P และ not Q นี้จริง P แล้ว not R นี้เท็จ ก็แตกต่อนี้เป็นจริง อันนี้เป็นจริง นั้น Q เป็นเท็จ ก็คือ P จริง Q เท็จ นะครับ ถ้าอันนี้ P เป็นจริงนะครับ ถ้าแล้วมีกรณีเดียวที่เป็นเท็จใช่ปะ คือจริงแล้วเท็จ not R จะเป็นเท็จ R จะเป็นจริงนะครับ ก็คือเฉพาะกรณีที่ P จริง Q เท็จ R จริง เท่านั้นถึงจะก่อให้เกิดเท็จ ถ้ากรณีอื่นเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แต่มันก็เป็นไปแล้วถูกปะ ก็คือนี่ไง ก็คือไอ้นี่ เดี๋ยวพี่ขอวงก่อนนะ คือไอ้นี่ ถ้า P ถ้า R เป็นเท็จมันก็ยังให้ผลเป็นเท็จอยู่ดีใช่ปะซึ่งก็ขัดกับเราถูกปะเราพิสูจน์ออกมาแล้วว่าเฉพาะ P จริง Q เท็จ R จริงเท่านั้นที่ให้ผลเป็นเท็จข้อสี่ก็เลยผิดตรงนี้แหละครับ โอเคนะ สังเกตมันนิดเดียวเนาะมันต่างนิดเดียวแต่มันก็สำคัญใช่ไหม โอเคเนาะดังนั้นทำข้อสอบรอบคอบนะครับ มันจุกจิกนิดเดียวทำให้เราเสียคะแนนได้เลยเนาะ แต่ที่บอกคือเราไม่ทำทุกกรณีนะเราเอาเฉพาะตัวสำคัญพอ นะครับ งั้นข้อนี้ก็โอเคเนาะ
ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปตัวอย่างการสอนคอร์สตะลุยโจทย์ PAT หนึ่งนะครับ โดยที่คอร์สตัวเต็มนะครับจะอยู่ใน Facebook Group เนาะซึ่งน้องสามารถสมัครเรียนได้นะครับ ในช่องทางที่พี่ให้ไว้บนจอนะครับ โดยราคาคอร์สนะครับ ถ้าสนน้องสนใจทั้งหมด สิบห้า บทนะครับ ก็คือตั้งแต่ม สี่ ยันม หก เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนถ้าน้องต้องการซื้อเป็นแยกบทนะครับ พี่ก็ยินดีแบ่งปันให้น้องๆนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่ง บท ห้าร้อย บาทเนาะ สาม บท หนึ่งพัน บาท แล้วก็ เจ็ด บทจะอยู่ที่ราคา สองพัน บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ น้องคนไหนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการสมัครเรียนนะครับ สามารถติดต่อพี่ผ่านทาง Line นะครับ แอท popmath by P'Pop นะครับ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ แล้วก็ Facebook Page Popmath by P'Pop นะครับ Instagram Popmath by P'Pop ก็ฝากน้องๆ กดไลค์เพจแล้วก็กด follow Instagram ของพี่ด้วยนะครับ พี่ก็จะลงคอนเทนต์พวกสรุปสูตร พวกเทคนิคการคิดลัดนะครับ เรื่อยๆเนาะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ รวมทั้งถ้าน้องชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกด subscribe ที่ Channel Popmath by P'Pop ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ก็ขอขอบคุณน้องๆที่ติดตามชมมากนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ